ลองเที่ยวดู และวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีไปครับไปพบผู้เข้าแข่งขัน โอ้โหสองคนนั้นจะมาถึงกันหรือยังเนี่ย มาเที่ยวแล้วเราก็ต้องมาหากาแฟอร่อยอร่อยกินไปหามุมอื่นนั่งดูวิวดีกว่านี่แหละเมืองไทย เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกัน โอ้โห สวยงามจริงๆมีสะพานเด้งได้ด้วยโอ้โหสนุก
เร็วดิเร็วดิรอนะพี่ป๊อปไว้
ช้ามัวแต่ถ่ายเซลฟี่อุ้ย
เออพี่ป๊อปไปไหน
ขนมเพียบเลยสั่งอาหารเลยดีกว่าสั่งอาหารสั่งอาหารก่อนอุ้ย
กินอะไรกินอะไรกินอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Amazing Thailand อันเนี้ยไม่ใช่ละอันเนี้ยโจทย์ว่าแต่
พี่เข้าไปไหนครับผม
นั่นน่ะสิ
นั่นแหละพี่
ให้เรากินกาแฟให้หมดก่อนเติมพลังก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาเขา
ใช่ เราเนี่ยร้านกาแฟชื่ออะไรครับ
กระท่อมอินทรากาแฟอร่อยอร่อยนะเค้กหอมหอม
แหม ดูก็รู้ อันแน่ ดูก็รู้
ดูดิมีทั้งสามสี่แก้ว พี่ป๊อกทำตรงนั้นอ่ะเฮ้ยเราเอาไปหาเขาดิ
ได้พี่ไป
วางของก่อนอย่าเพิ่งกินเอาเหรอบอมเร็ว
ก็ต้องอย่างนี้แล้วแหละพี่
เร็วพี่ป๊อกพี่โอ้
โอ้ยเสียงดังกันมาเลย
โอ้พี่
ครับผม มายืนทำตรงนี้ครับพี่
โอ้โหรอพวกเรามาสิกาแฟอร่อยวิวดีเห็นไหมเป็นไงบ้างที่พักที่แนะนำมา
โอ้
ผมกำลังจะหาที่ติแต่ว่าโอ้โหหลับสบายซะก่อนพี่ติไม่ได้เลยคือที่สายเนี่ยผมบอกว่าเพราะที่พักดีเตียงนุ่มนอนสบาย
<laughs> เออ โอ้โห
ใช่
แล้วตื่นเช้ามาโอ้โหเซอร์ไพรส์จากพี่ด้วยขนมเค้กกาแฟ
แต่มันมันมีโจทย์ด้วยดิ
อ้าวมีโจทย์ทุกคนเนี่ยนะฮะต้องพาพี่เที่ยววันนี้จัดรูทท่องเที่ยวเพื่อแข่งขันให้ชนะทีมอื่น
โอ้
เรามารายการลองเที่ยวดู ยี่สิบห้า Unseen New Series Game ตอนนี้เดี๋ยวจะให้พี่ป๊อกมันสุดๆกับเราสองคน
เรื่องรู้เที่ยวนะครับไว้ใจผมสองคนเลยนะครับผมเพราะว่าผมเที่ยวหลงตลอด
โอเค
<laughs> อย่าหาว่าโม้ไปเลยดีกว่าครับผม
ไปกันไปกัน
ไปไป
ไปครับ
โอ้โหพี่เป็นไงทาง unseen ไหมครับ
ประทับใจแน่นอนพี่ผมบอกพี่แล้ว
เออ
แม่งพามาทรมานชัดๆเลยต้องเตรียมตัวเลยว่าต้องเอารถที่เป็นโฟร์วีลมาดีกว่าถ้าเป็นรถเก๋งอะผมก็ไม่แนะนำนะ
โอ้ไม่ไม่ไม่น่าได้ครับไม่น่าได้
ไม่น่าไม่น่าไม่น่าครับเพราะว่ารถเราติดลมไปแล้วเรียบร้อยครับ
แล้วอีกไกลไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ไกลพี่อีกประมาณสามชั่วโคตรทางดีๆเราไม่พาไป
โอ้โห
ใช่ครับ
ครับผม
เดินมาเป็นกิโลแล้วเนี่ยเหนื่อยมากไหนอะถึงยัง
ยังไงพี่ข้างหลัง
โอ้โหอยู่นู่นเหรอ
โอ้ย
แล้วเราจะเข้าไปได้ยังไงเนี่ยหาทางขึ้นขึ้นทางไหนเนี่ย
นี่แน่นอนครับนี่มีมีลูกศรครับ
นี่แน่นอนเราต้องแน่แล้วครับแบบนี้แน่เราต้องแน่แล้วครับ
แน่แน่นอนครับแน่นอนครับ มีลูกศรครับพี่ทางขึ้นอยู่นี่ครับนี่ครับทำทะลุมิติลุยกันมา
เราไปเราหลายหลายชั้นแล้วทะลุมาหลาย
อ่า
เอางั้นนำไปเลยไปเร็ว
ชั้นแล้ว ไปไปไป
อ่า
ไหนก็มาแล้ว
ไปเราตามมา
ขึ้นถ้ำทั้งที
ครับ
เราก็ต้องค่อยๆเดินนะ
โอ้โหดูทางสิ
นี่นี่ครับอุปกรณ์ช่วยครับ
เชื่อไง
โอ้โหโอ้โห อุ๊ย
อีกนิดเดียวพี่ป๊อปพี่โอเคไหมพี่
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยไม่มากใช่ไหมครับ
ไม่มากไปกว่านี้แล้ว
ลงไปลงไปนี่แบบว่าซิกแพคแล้วนะครับ
อ่ามองลงไปครับบรรยากาศทุ่งนาเขียวขจี
ขึ้นไปจุดชมวิวเลยดีกว่าถ้างั้น
เป็นไงพี่ ชั้นบนสูงสุดแล้วนี่ถึงถ้ำแล้วครับ
เฮ้ยแต่มันก็ว้าวจริงๆนะคุ้มค่าความเหนื่อย
อันนี้นะเขาเรียกว่า unseen ของแท้ครับ
หนึ่งในยี่สิบห้าของประเทศไทยใช่ไหม
เยี่ยมเลยครับพี่
แต่ว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่
อ่ะ
แกตอบไม่ได้ต้องไปลุ้นกันในสตูดิโออีกทีหนึ่ง
ผมว่าได้เยอะผมว่าได้เยอะคะแนนสงสารอ่ะ
เออ ทีมนี้อาจจะมีคะแนนสงสาร
แต่ได้เห็นอะไรแบบนี้มันก็ดู
เออ
สบายตานะครับ
เอามาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึกกันหน่อยเว้ย
ที่ระลึก
เอาหนึ่งสองสามเย
เย้
้
ราชบุรี
Amazing Thailand
โอ้ย โอ้โหขึ้นก็ยากลงก็ยากแต่ unseen สุดๆ โอ้โหแม่วันนี้เราเที่ยว adventure มา
พาไปบุกป่าฝ่าดงมาพี่
เออ
อ้าวแล้วที่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดขนอนหนังใหญ่ครับผมเป็นวัดที่มีมรดกวัฒนธรรมไทยที่แบบเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่มากๆยูเนสโกเนี่ยนะครับเขาให้วัดขนอนหนังใหญ่เนี่ยขึ้นทะเบียนนะครับเป็นมรดกโลกเลยนะ
อื
สุดยอด
ครับนะ
มโอ้โหนี่พิพิธภัณฑ์เหรอ
ใช่แล้วครับ
โอ้ใช่ครับสุดยอดเลยครับมรดกไทยแบบเนี้ย
ในประเทศไทยคือมีที่เดียวเลย
ที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบที่สุดครับคือหนังใหญ่ที่เนี่ยมันเป็นเหมือนมหรสพใหญ่ๆ
อืม
ตั้งแต่สมัยก่อน
นี่ครับรูทที่พามาวันนี้
เนี่ยคือจุดแข็งของราชบุรีถูกต้อง
ถูกครับเห็นไหมครับจุดแข็ง
หนึ่งเดียวของประเทศไทยราชบุรีที่นี่อ่า
ราชบุรีฮะ
เดี๋ยว
แน่นอนแน่นอนไปครับไปดูกันครับไปดูกัน
ดูหนังใหญ่ด้วย หนังใหญ่วัดขนอนนะครับได้รางวัลยูเนสโกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ
โอ้เป๊ะมากข้อมูลแน่น
นี่ไง มีข้อมูลอยู่ในนี้ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณเจ้าวาดพระอาจารย์พิทักษ์นะครับเจ้าวาดวัดขนอมนะครับที่ให้พวกเราได้กลับเข้ามาเยี่ยมเข้ามาชมที่นี่ครับ โอ้ยหิวแล้วบอม
ครับพี่ไม่ต้องหิวหิวกันทุกคนพี่บอกก็หิวมาที่นี่พาพี่มาเพื่อตีคะแนนตีตื้นขึ้นมา
ถูกต้องผมกับบอมเคยมาเมื่อสิบปีที่แล้วครับ The Legend เลยครับเป็นตำนานของเมืองราชบุรีครับบอสซี่นะฮะ
เรามารอบนี้พิเศษด้วยอาหารเขาหลากหลายก็เดิมอยู่พี่ไปไปไป
ไม่ได้อยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วโอ้ยเอาให้อิ่มเลยนะลูกชิ้นปลาภูเก็ตหมูฮ้องนี่มาจากภูเก็ต
อ่ะ
ปากเป็ดทอดเนี่ยสูตรจากภาคเหนือเลยอันนี้ง่ายๆเลยนะ ไส้กรอกจากขอนแก่นสุดท้ายเนี่ยอันนี้ทีเด็ดนะครับเนื้อเสียบไม้นี่นะ
ใช่
แต่บอกว่าไฮไลท์ของร้านเนี่ยเรานั่งทานอยู่เนี่ยชมบรรยากาศรถไฟวิ่งผ่านน่ะจริงเหรอ
ห้านะครับ
ไหน
สี่ครับ
สี่ สามสองไป
สามสอง เฮ้ย มาทั้งทีราชบุรีคะแนนเราต้องมาครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาให้คะแนนอาหารดีกว่า
กินได้เลยปะ
อ้าวมาลุยกัน ไหนๆก็มาราชบุรีแล้วสะพานจุฬาลงกรณ์เป็นทางรถไฟเนี่ยฮะพอมีการสร้างรถไฟทางคู่เนี่ยนะฮะได้มีการมาตรวจเช็คว่าในแม่น้ำนะฮะ
ครับ
มีระเบิดของทหารญี่ปุ่น
เฮ้ย
ทำให้การก่อสร้างสะพานน่ะเราตอกเข็มไม่ได้ราชบุรีถึงได้มีสะพานแขวน
อ่า อ๋อ
เห็นไหมฮะ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของจังหวัดราชบุรีเหมือนกันสำหรับวันนี้นะฮะเป็นไงบ้างรู้สึกยังไง
นอนละ
ที่พักตื่นมาอากาศเย็นๆฝนตกนะเห็นเลคทะเลสาบด้านหน้าโอ้โหตื่นสายเลยครับพี่
นอนละ
แล้วมั่นใจเหรอที่มาจัดรุ่นวันนี้แล้วอ่ะจะชนะการแข่งขัน
ถึงมันจะดูทุลักทุเลลำบากลำบากแต่ผมเชื่อมั่นว่าไอ้ความทุลักทุเลลำบากนั่นแหละมันจะชนะใจกรรมการครับ
อ่า
คิดว่าที่เราไปจุดไหนแล้วจะชนะใจกรรมการ
ส่วนตัวนะผมชอบเขาทะลุมิติเป็นอะไรที่เราไม่ได้คิดไว้ก่อนเราไม่รู้จะเจอยังไง
ครับ อืมอืม
แต่พอเราขึ้นไปเฮ้ยเราเห็นธรรมชาติอ่ะโอเคอากาศดี
ครับ บอมไปเอา unseen มาแล้วผมไปเอาวัฒนธรรมไทยไปวัดขนอนหนังใหญ่อันเนี้ยมั่นใจเลยมันมีวัฒนธรรมที่กลมกล่อมความบันเทิงยุคนั้นกับยุคนี้ผสมผสานกัน
บุก
ก็ถือว่าประทับใจทั้งที่เที่ยว
ครับ
ที่กิน
ครับ
วัฒนธรรมแสดงว่ามั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจสิครับชนะ
ว่าจะชนะ
อ่า
ต้องชนะอยู่แล้วครับ
งั้นเราต้องไปรอลุ้นกันนะครับสองคนนี้ที่มาจังหวัดราชบุรีเนี่ยจะเป็นยังไง ติดตามชมกันครับ